แกงขี้เหล็กใส่หนังควย แซ่บๆ อาหารบ้านๆ ของดีของแซ่บอีสานบ้านเฮา ตามด้วยลูกโดด นี่ครับ นะครับ ของแซ่บอีสานบ้านเฮาเนาะ มื้อนี้มาแกงขี้เหล็กให้กิน นี่ครับ กับข้าวแลงมื้อนี้ แซ่บๆ ชิมก่อน